เอาห่างๆหน่อยก็ไม่เอา
อายุเยอะแล้ว37แล้วนะตุ้ม กินอะไรครับ
มะม่วง
อร่อยไหมครับ ให้ท่านผู้ชมดูซิมะม่วง ไม่เอาครับนะตุ้ม ไหนท่านผู้ชมดูซิลูก ให้ท่านผู้ชมดูก่อนมะม่วงกินโชว์กินโชว์
อะไรอ่ะ แม่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแม่ฝนเหรอ
ครับ
ฝนอะไรอ่ะ
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนงำอร่อย มะม่วงครับมะม่วง มะม่วงสีทองครับ
ดูไม่ถึง
ทำดีๆครับทำดีๆทำดีๆ
ก็ทำดูพูดอย่างนี้
กินโชว์กินโชว์ท่านผู้ชม อืม อร่อยไหมครับ
เพิ่มอีกแล้ว
อร่อย
อร่อยครับ
เมื่อวาน2,070วันนี้2,800โอ้โห
หนูจะเอาของว่างเลย ขอหลอดน้ำด้วยขอหลอดด้วย
มากินเร็ว
หลอดของใครอ่ะ เยี่ยม
ใช้หลอดดูดเลยครับ ใช้หลอดดูดครับ
ใช่ไหม
ๆอะไร
ไม่ชิมไม่ชิมนะตุ้มไม่ชิมครับ
โอ้ยมันอ๋อน้ำมะพร้าว ใช่ปะ
มะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าวใบเตย
เอาร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังก่อน
ไม่อร่อยไม่อร่อยนะ
กินแบบอร่อยอร่อยให้ท่านผู้ชมดูก่อน
อืม
ทำดีๆครับ
อืมอืม
อิ่มแล้วนอนแล้ว ไหน อิ่มแล้วนอนแล้วครับ ไหนดูสิครับ
โอ้โห โอ้